ใช่
วิวขยับขึ้นมาหน่อย
เป็นไงบ้างเอออัดคลิปอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะๆ
หลายคนก็สงสัยต่าง
เอ่อ วิวอะทำธุรกิจมานานแล้วค่ะ ถ้าคนเห็นแบบเครื่องสำอางนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ เอ่อ ตอนนั้นเราก็เหมือนทำธุรกิจพร้อมกับถ่ายละครไปด้วย ทำงานในวงการบันเทิงไปด้วยค่ะ แต่ว่าเหมือนจริงๆมันก็ก่อนหน้านี้สัก อืม ตั้งแต่หลังโควิดประมาณนี้ เครื่องสำอางมันก็ขายได้น้อยลงอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเหมือนช่วงโควิดอะคนก็ไม่ได้ใช้เครื่องสำอางกันแต่งหน้าเท่าไหร่ แล้วก็พอมันเผลอแป๊บเดียวเนี่ยค่ะ มันก็คือเข้าปีที่ เจ็ด ที่ แปด ที่วิวขายเครื่องสำอาง ก็ไลน์พวกเครื่องสำอางที่ขายในเซเว่นร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี้ยค่ะ มันเยอะ มันเยอะมากๆ ก็เข้าใจเลยว่าเหมือนคนไปก็จะไม่ค่อยเห็นของเราอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีให้เลือกเยอะ แล้วพอดีว่า เอ่อ ตัว ตัวมาสคาร่าตัวเนี้ยที่วิวเพิ่งเอาเข้าเซเว่นไปอ่ะ เคยโดนถอดออกมาก่อน เพราะว่าตอนโควิดขายไม่ดี พอขายไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีเครื่องสำอางมันจะมีวันหมดอายุ เพราะฉะนั้นแบบอ่ะถ้าขายไม่ดีมันก็ต้องเอาออก
อืม
ใช่ เอาออกก็ ก็เท่ากับว่าแบบเออเหลือแบบเป็นกองภูเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่บางคนถามว่าเออไม่เอามาขายต่ออะไรอย่างเงี้ย มันไม่สามารถเพราะว่ามันหมดอายุนะคะ มันก็จะเสื่อมสภาพไปอย่างเงี้ย แล้ววิวก็เออรอ รอยังมีอีกสามตัวที่ยังอยู่ในเซเว่นเหมือนเดิมก็มีเขียนคิ้ว มีพวกทาปากติ้น แล้วก็อายไลเนอร์อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ แต่ว่าตัวมาสคาร่าเนี่ยเป็นตัวที่คนถามหาเยอะมากๆ พอมันหายไป วิวก็เลยคิดกันว่าเออลอง ลองทำใหม่อีกรอบไหม รอบเนี้ยลองทำใหม่อีกรอบไหม แล้วก็อ่ะเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จน จนผลิตตัวมาสคาร่าตัวใหม่ขึ้นมา เสร็จปุ๊บ อ่า พอดีว่ามีเงื่อนไขของ อ่า ของทางเซเว่นเขาก็เข้ามา เพราะว่าช่วงเนี้ยธุรกิจเครื่องสำอางมันเยอะ เขาก็จะมีว่า อ่า ถ้ามันขายได้ไม่ดีให้ทดลองขายภายในสามเดือน อ่า ถ้ามันไม่ดีอีกก็จะถอด ถอดออก ซึ่งตรงเนี้ยเราก็เครียดเพราะว่ามันเป็นการลงทุน ทุกคนก็รู้ว่า อ่ะ มันอาจจะไปขายในที่ต่างๆได้ แต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราต้องสต็อกของไว้เยอะมากๆ อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างเครียดในการว่า เออ เราจะทำอะไรได้บ้าง ไลฟ์ขายเราก็เคยทำแล้วก่อนหน้านี้ แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยได้มีผลตอบรับอะไรเท่าไหร่ คือเหมือนเราทำทุกคลิป คลิปรีวิวเราก็ทำแล้ว คลิปแต่งหน้าสวยงามเราก็ทำแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เลยเป็นจุดที่ว่า เออ ทำงานหลายๆอย่างรวมถึงตอนนี้ก็ เออ ทำแบรนด์เบอร์เกอร์ของตัวเองด้วย Bun and Bowl ขึ้นมา มันก็เลยเหนื่อยหลายๆอย่างที่ว่าเราเพิ่งเริ่มทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ย
ๆมันกลายเป็น
อย่างตอนย้อนกลับไปตอนที่ติดโควิดเราต้องโดนถอดตอนนั้นมันสูญเงินไปเท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ โอ้ ทุกอย่างก็มันเป็นล้านๆอยู่แล้วค่ะ แต่ว่า เอ่อ เราก็ในตอนนั้นมันก็เป็นอะไรที่เหมือนมันก็เข้าใจได้ว่ามันคือโควิดเนาะ มันก็ทุกคนกระทบหมด ใช่ค่ะ แล้วก็ เอ่อ แต่พอถอดการที่เราไปเห็นของที่เราแบบเหมือนตั้งใจทำ แล้วมันก็เป็น เป็น เป็นลงเงินลงแรงอยู่ในนั้นน่ะ มันก็ มันก็ปวดใจ มันก็เป็น มันเป็นเหมือน เหมือนแบบคนที่จริงๆแล้วอยากให้ ให้คนได้ลองใช้ เพราะว่าตั้งใจทำแบบขายไม่ ไม่ได้เอากำไรเยอะเลย ไม่ได้ค้าขายเกินแบบราคา
อือฮึ
ทุกอย่างแบบราคาไม่ถึงร้อยอะค่ะ ในการตั้งใจทำแต่ละอย่างเงี้ย มันก็มีต้นทุน แล้วก็ความแบบเออคนไม่ค่อยได้เห็น ไม่ได้รู้จัก ไม่ได้ใช้กัน เราก็แค่อยาก อยากให้ใช้ของดีๆ ในราคาดีๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ แต่เราก็ร้องไห้โฮจนหลายคนก็ตกใจกับ
คือ คือตอนนั้นวิว แต่ แต่วิวอ่ะ ก็คือเหมือนเล่า เล่าเดี๋ยวนี้ก็เลยเล่าเป็นภาพคลิปให้ดู
อืม
เพราะว่าในตอนที่เกิดเรื่องต่างๆอ่ะ เราไม่ได้ตั้งกล้องถ่ายไว้ในทุกอย่างแล้ว มันเป็น มันเป็นงาน เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเหมือนเล่นละครสั้นให้ดูแบบว่า เออ ว่าในตอนนั้นอ่ะ จริงๆถ้าปัญหาเยอะในตอนนั้นมันไม่ใช่ร้องไห้แค่รอบเดียวอยู่แล้ว มันคงแบบ
อา
แก้ปัญหาไปทำยังไงไปเศร้าคงไม่ได้แบบแต่งหน้านั่งในรถสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
อืม
พี่ๆมันเป็นแบบการจำลองเหตุการณ์ให้ดู
อา
แต่เหมือน
เอออย่างพอ
ๆๆ
ตอนแรก
กลับมาครั้งนี้มันลงทุนไปเท่าไหร่อ่ะ
อืม ก็ ก็เยอะเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นหลัก หลักล้าน หลายล้าน หลายล้านอยู่นะคะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าอย่าง ถ้าคนรู้ว่าการทำสต็อกเข้า เข้าร้านเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ มันต้องเหมือนสต็อกไว้เยอะมาก เพราะว่าเขาเป็นสาขาทั่วประเทศ
อือฮึ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เหมือนต้องเผื่อไว้ คือห้ามของขาด สมมุติว่า อ่ะ สินค้าหมดก็ต้องมีเติมตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อะฮะ ตอนนั้นเราเครียดถึงจุดไหนของเราเองใน ณเวลานั้นน่ะ
คือในตอนนั้นเนี่ยในช่วงโควิดคือ เอ่อ เราก็ทำงาน เอ่อ วงการบันเทิงมาสักพักแล้วก็มีเงินเก็บ หมายถึงว่ามีเงินเก็บ แล้วก็ใช้ในเงินตรงนั้นตอนนั้นก็กระทบ แต่ว่าก็ยังเรียกว่าก็ยังมีตัวอื่นๆที่ยังขายอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยังไม่ได้ว่าหนักหนาสาหัสมาก แต่มันก็ มันก็เรียกว่าเราก็เสียเงินไปอะเนาะ แล้วก็แต่ว่าพอหลังจากโควิดเสร็จงานมันก็น้อยลงด้วย งานในวงการบันเทิงต่างๆมันก็กระทบลงไปด้วย แล้ว แล้วเราหลังๆมาเราก็รู้มันก็ตามวัยอะที่แบบว่าบทต่างๆมันเริ่มอ่ะเป็นว่าที่ต้องเลือกไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะมาเป็นนางเอกเป็นนางเอกอยู่แล้ว น้อยลง ทำละครน้อยลง เรา เราดูบทเรารับบทน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเป็นว่าการหาเงินมันต้องพุ่งไปที่ธุรกิจ ใช
แต่เหมือนหลายคนก็เป็นห่วงวิวเพราะวิวบอกว่าวิวดูแลคนในบ้านเจ็ดคน
่ ใช่ๆก็คือเจ็ดคนรวมวิวด้วย ซึ่งบางทีก็ไม่ได้ออกมาบอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือในในที่นี้ไม่ได้เป็นภาระเหมือนที่ทุกคนพูดว่าเอ้ยเป็นเดอะแบกเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ใช่เลย แต่ว่าแค่บอกว่าเออเราอะไม่ได้ว่าสมมติว่าอ่ะถ้าเรามีคนเดียวมีคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวคนเดียวเราอาจจะสบายๆชิวๆอ่ะทำธุรกิจมีผลกระทบอะไรไปเราก็เลี้ยงดูตัวเองอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าอย่างที่บ้านเนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย น้าน้องสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเอ่อถ้าเรียกว่าผู้ใหญ่ซะเยอะ แล้วก็ไม่ได้ว่าทำงานอะไรกันแล้ว เราก็เป็นคนที่ทำงานแล้วก็มีน้องสาวที่ทำงานอีกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าอยู่ค่าใช้ปกติค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็เยอะกันอยู่แล้วในแต่ละเดือนค่าครองชีพอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่เออเราเราที่เราอยากจะดูแลแล้วก็อยากดูแลให้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอธุรกิจมาสะดุดอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนกับมรสุมชีวิตเข้ามาไหมพี่
คือมันมันเป็นการเหมือนแบบบ่นเหนื่อยแต่ในความที่อย่างเงี้ยเราเป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่ก็เรียกว่าตั้งแต่มหาลัยก็เด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รู้ว่ามันมีอะไรที่มันไม่มั่นคงอยู่แล้วล่ะตั้งแม้แม้แต่งานในวงการบันเทิงเราเลยวางแผนว่าเราอ่ะจะต้องค้าขายแต่ซึ่งค้าขายก็รู้ว่ามันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จกันง่ายๆทุกคนนะคะเขาก็เหนื่อยกันมากๆแล้วก็วิวก็เลยรู้สึกว่าวิวก็เริ่มมาเรียนรู้อะไรมากขึ้นเอ่อคอมเมนต์จากทางบ้านก็แนะนำดีมากๆแบบว่าให้ไลฟ์ให้นั่นนู่นนี่เห็นว่าเห็นว่าเขาแบบว่าเอ่อต้องต้องนั่งไลฟ์กันอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะวิวก็จดมาแล้วก็แบบว่าพยายามเดี๋ยวจะทำอะไรที่ทำได้มากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ค่อนข้างเป็นคนล้าหลังคือตอนแรกไปไลฟ์ก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะทำรีวิวทำคอนเทนต์ก็ไม่ค่อยเก่งแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วค่ะว่าเหมือนมันจะต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม อ่าฮะ
อย่างช่วงนี้ดาราก็เริ่มแบบไลฟ์แล้วก็ยอดขายก็เพิ่มขึ้นเราคิดแบบอยาก
เกาะกระแสอะไรเงี้ย
ใช่ๆคือวิวว่าทุกวันเนี้ยสื่อหรืออะไรต่างๆมันเร็วคือทาง
feel มี feel นั้นไหม
social อะค่ะทางทางเราก็ต้องเหมือนใช้ให้ถูกต้องมันไม่ใช่ว่าเอ่อพูดปากต่อปากแล้วมันจะเร็วมันก็ต้องแบบเหมือนให้คนเขาเหมือนกระแสก็คือการทำคอนเทนต์อะไรที่ดังขึ้นมานิดนึงทำอะไรที่มันน่าสนใจขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
แต่
อืม
แต่
บางคนยังไม่รู้เลยว่าเป็นของวิวคือแบบ
ใช่
เออ
นานมาก
คือคือจริงๆอยากขอบคุณก่อนนะคะอย่างแรกที่แบบว่าลงมาแล้วคนก็เอ้ยมีประเด็นดราม่าอะไรยังไงคือเราเราไม่ได้คิดอยู่แล้วว่ามันจะตรงนั้นแล้วมันจะ
อืม
เป็นยังไงต่อไปเพราะว่ามันก็แค่บ่นระบายไปว่าเออเออเหนื่อยเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉัน จะตายแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแค่ว่าเออมันหาหนทางออก
อืม แสดงว่าวิวยืนยันว่ามันไม่ใช่เป็นคอนเทนต์เพื่อเป็นการโปรโมทสินค้า
ซึ่ง ใช่ใช่ใช่เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันคือมันคือการเล่นกับความรู้สึกคน
อืม
แล้วซึ่งมันก็เป็นแฟนคลับเป็นที่เข้ามาเป็นแฟนคลับเป็นพี่ๆนักแสดงในวงการบันเทิงพี่ๆน้องๆน่ารักมากๆทุกคนเป็นห่วงแล้วเขาก็รู้อยู่ว่าเออเราเราทำงานเยอะเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นเออเพื่อโยงไปถึงว่าเนี่ยมันเป็นปัญหาก็ธุรกิจแหละเพราะเดี๋ยวนี้ใครเขาก็ให้คำปรึกษาบางคนก็มาปรึกษาเราด้วยมันก็เลยได้แชร์กันมากยิ่งขึ้นมากๆเลย
อืม แสดงว่าเป็นการเป็นคนมีชื่อเสียงไม่ได้ช่วยให้อยู่ในเซเว่นได้นาน
โอ้โฮมันไม่สำคัญเลยนะทุกคนมันอาจจะมันอาจจะ
มอง
มีคนรู้จักบ้างว่าเออเป็นของเราแต่บางทีเขาก็คิดว่าเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
อ่า
เป็นการจ้างมาเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าถามว่าทุกอย่างอะวิวเคยพูดไปหมดแล้วแต่ว่าเข้าใจมันนานมากๆแล้วมันตั้งแต่เปิดแบรนด์มันก็คือเกือบจะสิบปี
อ่า
อืม
ซึ่งคนก็ลืมไปแล้วแล้วก็ถ้าแต่ละตัวต่างๆนะมันคือวิวัฒนาการของความสวยของเรา
อ๋อ
คือตั้งแต่เด็กน้อยเป็นติ๊นค่ะ คนอาจจะไม่รู้ว่านั่นก็คือวิว คือ คือเติบโตขึ้นมาก็เป็นอีกตัวนึง เป็นอีกตัวนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นของเราเอง แล้วก็ เอ่อ ถ้ามีอะไรติชมบอกได้หมดเลย คือหนูรู้สึกว่าหนูอะทำธุรกิจแล้วก็อ่ะอย่างหนึ่งที่ออกมาพูดก็อาจจะให้ความรู้ใครต่างๆ หรือว่าพร้อมปรึกษากัน ก็มีคนที่ทำธุรกิจต่างๆมาคุยกันเยอะมากขึ้นแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะ
อือฮึ
เพราะว่าทุกวันนี้เศรษฐกิจเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามัน มันแย่
อืม
มากๆ
อะฮะ แต่เราไม่เป็นเอก
วิวเหนื่อยไหมสิบปีมันโตได้ไม่ตามเป้าที่เราต้องการ
อืม มันก็เหนื่อยอยู่แล้วค่ะ รู้ รู้สึกว่ามันไม่ได้มาได้ ไม่ได้ได้อะไรได้ง่ายๆ ไม่ได้มาได้ง่ายๆ ทุกอย่างมัน มันต้องทุ่มเทอ่ะ มันถึงจะ แล้วเราจะได้รู้สึกภูมิใจเองด้วยแหละ อ่ะ ผิดหวังวันหนึ่งมัน มันสมหวังขึ้นมา มันก็รู้สึกแบบว่าอิ่มใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ แต่เราจะมีการ
อืม
โอกาสแบบไปหาคนที่แบบมีกระแส ณ เวลาแบบนี้ไหม
อืม
หลาย ๆ คน แบรนด์
ก็
เออตอน
ธุรกิจเขาเริ่มทำกันแบบนี้ไง
เออเหมือนที่ตอน
เห็นอยู่
ถ้า
เจน
ก็
ส่วนใหญ่
นี่เจนนี่ไลฟ์
พูดขนาดนั้นพูดจะชื่อเถอะ
เออ
เออ
พูดขนาดนั้นน่ะ
ถ้าส่วนใหญ่
ก็ ก็ไม่ได้ว่าอยากจะรบกวนใครนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเห็นวิวผ่านช่องทางนี้
เออ
ก็จริงๆวิวก็ดูก็สนใจก็แบบเดี๋ยวต่างๆที่เห็น
สัก
เห็น เห็น เห็นกันอยู่ก็คิดว่าเดี๋ยวลองติดต่อลองคุยดู แต่ว่าทางนี้เดี๋ยวก็จะปรึกษากันก่อนว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
ไม่ ไม่ได้ คือไม่ได้อยากรบกวนหรือว่ากระทบอะไรใครด้วยแหละ
อืม
เรา เราเหมือนเราคุยกันตรงๆเลย เฮ้ย อันนี้วิวก็เหมือนตรงๆเป็นคนที่ได้พูดกับสื่อก็แค่ว่า เออ เรามีปัญหานะ เราขายของไม่ได้แล้ว
อืม
แต่ว่าเรายังสู้นะเออ
อืม
ก็ขอบคุณแบบฝากเป็นกำลังใจด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม พี่แม็กเขาให้กำลังใจไงเพราะว่าพอมีข่าวปุ๊บคนก็ไปโยงว่าเลิกเลิกกันด้วยหรือเปล่าจนพี่แม็กต้องมาเม้นเออ
ใช่ ใช่ก็เลยแบบว่านี่เลยยังใส่แหวนอยู่นะคะทุกคนไม่ได้มี
อ๋อยังอยู่แหวนยังอยู่เหรอ
<laughs> เป็นปกติ
อ่า
คือเขาเป็นแบบ support อยู่แหละ คนนั้นทีม support แล้วก็เออมันของเรื่องของเรามันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย จริงๆเขาเป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดมานานแล้ว แต่พี่แม็กอะเป็นคนทำธุรกิจมาก่อนหน้าหนูเยอะมากๆ พี่แม็กเป็นคนทำธุรกิจแล้ว เขาก็ทำโรงแรมทำร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แนะนำว่ามัน
อืม
มันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่ทุกอย่างอะค่ะ
ครับ
มันก็ขึ้นอยู่กับดวงกับการขยันทำมาหากินของเราด้วยอะ เขาก็ได้แต่
อืม
support ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
อย่างร้านเบอร์เกอร์เขาก็คุณคนทำเองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆร้านเบอร์เกอร์เนี่ยทำกันขึ้นมา เพราะว่าเป็นวิวกับพี่แม็กคิดกันร่วมกันมาเลย เพราะว่าอยากจะมันก็เรียกว่าสร้างฐานให้มั่นคงในอนาคต เอ่อ ที่เรา ที่เราจะแบบแต่งงานมีลูกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพราะว่าธุรกิจมันเรื่องของกินอ่ะ คนเราก็ต้องกินอะไรอย่างเงี้ย วิวก็เลยรู้สึกว่า เออ ทำอาหารก็ดี แต่ว่าก็เหนื่อยเหมือนกันก็ฝากด้วยนะคะ มัน
อะฮะ
อืม
ก็เหนื่อยทั้งนั้นแหละทุกคนก็บอก แต่ว่าสู้ๆอยู่ค่ะ
อืมมันเหนื่อยมากหมายถึงว่ามัน ต้องเป็นสร้างเนื้อสร้างตัว
ก็
ด้วยในวัยนี้
คนก็บอกว่าแบบวัยรุ่นสร้างตัวแต่ไม่วัยรุ่นแล้ว ก็เลยเหนื่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็พยายาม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 
เพิ่งคิดเพิ่งครบรอบไปด้วยใช่ไหมวิวเออปี
ใช่ชื่อว่าครบรอบที่แต่งงานที่ขอแต่งงานใช่ค่ะใช่ก็ก็เร็วมากเพราะว่าเหมือนตั้งแต่ตอนนั้นอะปุ๊บแล้วมันเหมือนก็
เออขอแต่งงาน
warp มาตอนนี้เลยเพราะว่าเราทำงานกันหนักมากก็พยายามเก็บเงินเอ่อทั้งเบอร์เกอร์และเครื่องสำอางต่างๆก็คือเก็บเงินเอ่อสร้างบ้านของเราด้วยนะคะ
เออสร้างเรือนหอ
เออสร้างเรือนหอค่ะใช่
อืมเขาให้กำลังใจไงเพราะตอนนี้มรสุมทุกอย่างมันเข้ามาเขาอยู่หลังบ้านก็ต้อง support วิวยังไงเพื่อ support ทั้งร่างกายและจิตใจด้วย
อืมก็เหมือนเราเป็นคนไม่ค่อยได้พูดอะไรระบายอะไรเท่าไรหรอกเหนื่อยก็แบบเออเดี๋ยวก็ไปนอนหลับเดี๋ยวก็นางคิดเขาก็จะกินอะไรไหมวันนี้กินอะไรอร่อยๆเขารู้ว่าแบบเออมันพวกกินของอร่อยมันก็ช่วยเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอหันไปดูเขาอะเขาที่เป็นเหมือนฟีลแบบทุกวันนี้ก็จะเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างพี่แม็กอะเนาะมันก็
อืมอืม อืม อืม
ต้องทำงานเหนื่อยก็ดูหน้าเขาเหนื่อยกว่าเราเราก็
เออ
อย่างตอนนี้พี่แม็กเขาทำอะไรบ้างอะคะวิว
เออเราดูเหนื่อยกว่าอีกก็หายอะไรนะ
ตอนนี้พี่แม็กเขาทำอะไรบ้าง
พี่แม็กก็คืออ่าทำธุรกิจโรงแรมอยู่ตรงอโศกเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อ่าเปิดร้านเบอร์เกอร์กับวิวใช่ไหมคะแล้วประมาณนี้ค่ะที่หลักๆแล้วก็แล้วก็จะเป็นงานละครของเขาอะไร
อืมแสดงว่าแผนแต่งงานก็ไม่เลื่อน
ไม่เลื่อนไม่แต่เก็บเงินก่อนนะเดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวบอกไป <laughs> ก็ในภายในแบบอย่างก็คิดไว้ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่มันจะหมดปีแล้วนะ
แต่นู่น
ไอปี
แต่ว่าเราเราแต่
ปีหน้าไหนปีหน้านี้ปีปีหน้านู้น
ปีปี
ปี
ใช่ไหม
ปีหน้านู้น
ปีหก
นู่น
ปีหน้า
เก้า
ปีหน้านู่นปีหน้านู้นไม่ใช่
ปีหน้าไหนนู่น
นู่นน่ะ
นู่นอีกนู่นเหรอ
อันนี้ นู่นคือคืออันเนี้ยวิวก็เลยรู้สึกว่าเออมันเอาเอาให้พร้อมคือเราจัดการเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
โอเค
โอเคพี่วิวขอบคุณครับ